ขั้นตอนที่ 1 เข้าสู่เกม AR Vichy ขั้นตอนที่ 2 สมัครสมาชิกหรือใช้ User Facebook แล้วร่วมสนุกได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 3 คลิกไปที่ How to เพื่อดูวิธีการเล่นและ Print Pattern เพื่อส่องกับเว็บแคม ขั้นตอนที่ 4 คลิกไปที่ Play Now เพื่อเริ่มเล่นเกมค่ะ จากนั้นใช้ pattern ส่องกับเว็บแคมเพื่อบังศัตรูที่จะเข้าสู่ผิวหน้า และปล่อยให้ผู้ช่วยเข้าสู่ผิวหน้าเพื่อเพิ่มคะแนนค่ะ เมื่อจบเกมจะขึ้นคะแนน คลิกไปที่ Next เพื่อทำการเลือกรูปให้โพสต์ขึ้น Facebook ค่ะ สามารถบอกต่อเพื่อนผ่านทางแคมเปญ AR Vichy ได้อีกด้วยนะคะ